อโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ช่อง YouTube P&P Channel สิพาพี่น้องไปผูกเป เปสนามนอนกลางป่าครับพี่น้องมื้อนี้ พ่อแม่น้องคนใดเคยผูกเปยกมือขึ้นครับ แม่เจ้าก็สร้างมาหาเว้าหาว่า นาภาษาผูกเป มีหลักสองหลัก มีเสาสองเสาอยู่คนละฟาก ส้นหนึ่งทางหัวก็ผูกใส่เสาหนึ่ง ส้นหนึ่งทางท้ายก็ผูกใส่เสาหนึ่ง มันก็จบแล้วตัวผูกเป แม่นแท้ๆพี่น้อง ถ้าเกิดมันบ่มีเสาสองเสาที่ว่านั่นล่ะ พี่น้องจะผูกใส่หยังนะครับ พี่น้องคนเดินป่า หรือคนย่างป่า บ้านหนองหลวง เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก เพิ่นบ่มีเสาสองเสา แต่เพิ่นผูกใส่ฮากไม้ครับพี่น้อง เพิ่นผูกใส่จั่งใด ไปเบิ่งกันนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดเอาอุปกรณ์บางอย่างเพื่อไปจะไปผูกเปแล้วพี่น้อง ไม้ค้ำเช่น เอาจักอัน ค้ำอู โอ้ หมู่เฮากางเปนอน คงเบิ่งบ่ได้ ว่า นี่ป่าไผ่ยามฝนคือบ่มีหน่อไม้วะ
แหมหน่อยก็กบมานี่อีก
กบไปใส่กะหม่องเดียวกันเนาะ
บ่ หรือว่าผูกแหละ
ผ้าก่อนที่นี่
ตอนนี้เข้าใจแล้ว แต่ว่าต้องท่าเบิ่ง
สาม สาม สามดอก เดี๋ยวเนี่ยผูก
เทคนิคการผูกเปสนาม ผูกใส่กับฮากไม้เนาะ มันสินอนได้จั่งใดล่ะ ผูกใส่กับฮากไม้ เอา ถ้าเบิ่ง เอาเลยเด้อ เอาเลยเด้อ มีด
มันสิไหลส่ำใด
คันมันบ่พาล้มเนาะ คันเสาบ่พาล้มได้เลยเนาะ เอา โอ้ ตอนนี้มาทางพุ้นแล้ว เหลือแต่ค้ำ โอ้ เอากันนะ ไผสิหล่นตุบก่อนหมู่ ค้ำแล้วนอนให้หมู่เบิ่ง เอา เข้าใจหลักการแล้วบัดนี้ เอา แต่ว่าจะมาลุ้นว่าไป
นี่นั่งวัดนั่นนั่นแอมหน่อยนะ
ข่อยยืนเฮ็ด
ไอ้ พ่อเห็ดละโงกขาว มันแม่นเห็ดละโงกอีหลีหรือบ่อีหลีแล้ว เจ้
เออเฮ็ดเฟิงข่อยเห็นอยู่นี่
เจ้
กินเซยเนาะเฮ็ดเฟิงเนาะ
เอิ้นเพิ่นมาเอาแม่นี่ บอกมันขี่รถจักรมาเอาแม่หกดอกอยู่หั่น <laughs> คุ้มบ่ มาไกลๆ
อันหกดอก
เขามาคู่เสาเลยมื้ออื่นเช้าก็ถามเบิ่ง
เฮาก็เอามากินติมื้ออื่นเนาะ
เอากันหลายๆก็สิเป็นซัง
เออ
เออเอาแปลว่าหมกเดี๋ยวนี้บ่ได้บ่นั่นอยู่หั่น
ได้ดอกหากกินให้มันสุกเลยบ่
สุกหั่นแล้ว
สุกนี่ก็บ่อยากเบื่อเมา
เออเมาบ่
เมา
ดีตัวเฮายังบ่ได้กินเหล้าขาวยังบ่เปลืองเหล้าเฮากินอันนี้เมาเลย
เออแม่นแม่นต้นหัน
<laughs>
บ่อยากให้กินไหน ไปกินแล้ว
เป็นได
ไปกินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อนแล้วมากินเห็ดอันนี้
เออ
เบื่อเมา
โอ้ละโงกขาวนี่
เออเห็ดละโงกเห็ดเผิง
เอ อ
นี่บ่พี่จะเอาเครื่องนั้นมาหาแค่นี้
มาเบรกถือ
นี่มันมีเครื่องอยู่
อูมา
เออ
ไล่มาหาแค่นี้
ใส่กัน
มันสิอยู่อยู่บ่วางหากู
มันแม่หน่อย
โอ้มันค้ำสองขา มันก็สิอยู่แล้วเว้ยค้ำกล้วยกันว่ามันค้ำขาเดียวยังว่ารุ่นอยู่ไผสิตกก่อนกันนี่
แล้วเดียวนอนบ่ได้ดอก
เออยังว่าอยู่ยังว่าอยู่ คือเห็นสัตว์เอาหลายแท้ บ่ได้แท้โอ้มันค้ำสองขา ผู้หนึงก็ต้องสี่ขาผู้แล้ว
แม่น
เออ ว่าจังสั่นแน่ เริ่มเข้าใจแล้วว่านี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยว่าสิเบิ่งคนตกอูบ่ได้เบิ่งเลยนี่ เพราะว่าค้ำสองขา
เบิ่งคนนอนม่วน
<laughs>
หาหมอคือกันเลย หาหมอคือกันเลย
เก็บว่าก็เด้อไม้อยู่ใต้นั่นเที่ยวตก
กันเลย
แล้วแล้ว แล้วแล้วเชือกย่านเอาตึงเชือกบัดนี้ตึงเชือก ตึงเชือกโอ้ยจังไดก็บ่ล้ม นอนฮอดแจ้งจังไดก็บ่ล้ม
สิไปตัดแล้ว
เอาบัดนี้เอาบัดนี้เอาบัดนี้
อันนี้มันพูดบ่ได้
เห็น
เออซักก่อนลูก
ปรับใหม่อีกก่อน
เออปรับไปเรื่อยตึงเชือกไปเรื่อย ได้อยู่
ตัดได้
กันแล้ว หาหมองกันแล้ว ตัวนอนอยู่ก่อน
เอาเบิ่งมันก่อน
เอาออกนะ ว่าสิเอาฝา
ปลาในเด็กปลาใน
เวลาแก้อู้มือหามแก้ติดซ้ายเด้อ
เออ มั่นปานหยัง ว่าแต่มันบ่หัก เออ เออ แน่นอน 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 เทคนิคนี่
หาต้นไม้เนี่ย
ขากางออกอีก ขามันแคบ ใกล้กว่า
นี่ที่มาที่ไปจองที่ครับ โอ้
นอนได้ แข็งแรง พี่ มันสิหักนี่ ง่าไม้ เพราะว่ามัดหลายอัน มัดหลายคน
บ่หักหรอก
เห็นเตี้ย
เป็น
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามในค่ำคืนนี้ ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี